ในยุคที่ความมืดปกคลุมโลก และสงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มีชายผู้หนึ่งที่ก้าวขึ้นมาและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งด้วยความรู้และความสามารถของเขา เขาคือนักฟิสิกส์ผู้ทลายข้อจำกัดของวิทยาศาสตร์ ผู้ที่ทำให้โลกได้เห็นพลังของอะตอมและความลึกลับของจักรวาล ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นอันไม่ย่อท้อ เขานำพาโครงการแมนฮัตตันไปสู่ความสำเร็จ และสร้างอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ คือมนุษย์ที่ต้องแบกรับภาระจากการกระทำของเขาเอง นี่คือชื่อของชายที่เปลี่ยนแปลงโลก จูเลียส โรเบิร์ต Oppenheimer เจ โรเบิร์ต Oppenheimer ผู้ถูกขนานนามว่าบิดาแห่งระเบิดปรมาณู Oppenheimer เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ในกรุงนิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกา ด้วยความเฉลียวฉลาดและความสนใจในทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่วัยเยาว์ เขาได้ศึกษาที่ Harvard University และภายหลังได้สำเร็จการศึกษาที่ University of Göttingen ในประเทศเยอรมนี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังรุนแรง Oppenheimer ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าของโครงการแมนฮัตตัน ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาระเบิดปรมาณูของสหรัฐอเมริกา ภายใต้ความกดดันและข้อจำกัดทางเวลา เขาได้เข้าร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำหลายคนในการพัฒนาระเบิดปรมาณูเพื่อให้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Oppenheimer เป็นผู้อำนวยการวิทยาศาสตร์ของโครงการแมนฮัตตันที่ตั้งอยู่ที่ลอสอาลามอส รัฐนิวเม็กซิโก ภายใต้การนำของเขา โครงการแมนฮัตตันได้พัฒนาและทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามของ Trinity Test ระเบิดนิวเคลียร์ถูกนำไปใช้ในการโจมตีเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิในญี่ปุ่นในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งทำให้สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง แม้ว่าการพัฒนาระเบิดปรมาณูจะเป็นความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นการสร้างความเสียหายและความทุกข์ทรมานมหาศาลเช่นกัน Oppenheimer รู้สึกเสียใจต่อการใช้งานระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในญี่ปุ่น และได้กลายเป็นผู้สนับสนุนการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ในภายหลัง หนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเจโรเบิร์ต Oppenheimer คือการสนทนากับอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ชายทั้งสองไม่เพียงแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง แต่ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบ ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อโครงการแมนฮัตตันกำลังประสบความสำเร็จในการพัฒนาระเบิดปรมาณู Oppenheimer ได้พบกับไอน์สไตน์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบของสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้น ในช่วงหนึ่งของการสนทนา Oppenheimer ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการใช้ระเบิดปรมาณูและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับมนุษยชาติ เขารู้สึกว่าพวกเขาได้สร้างสิ่งที่มีพลังทำลายล้างสูงและไม่แน่ใจว่ามนุษยชาติจะสามารถรับมือกับมันได้อย่างไร ไอน์สไตน์พูดต่อ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราสามารถพยายามที่จะทำให้อนาคตดีขึ้นได้ เราต้องสนับสนุนการควบคุมและการใช้งานนิวเคลียร์ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ การสนทนาระหว่าง Oppenheimer และไอน์สไตน์เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเผชิญกับผลกระทบของผลงานของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่พวกเขาต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่ตามมาด้วย เจ โรเบิร์ต Oppenheimer เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ผลงานและความทุ่มเทของเขายังคงเป็นที่น่าจดจำในฐานะหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่ได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ โรเบิร์ต Oppenheimer นักวิทยาศาสตร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลกด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของเขา บิดาแห่งระเบิดปรมาณู